ถ้าคุณต้องการเอามือที่สามออกจากชีวิตรักของคุณ คุณต้องเข้าใจ นะครับในสาม step นี้ครับ อ้อก่อนที่จะจะสอน ต้องบอกข่าวดีก่อน นะครับ คุณรู้ไหมครับว่าชีวิตของมือที่สามนะครับ มากกว่า ห้าสิบห้า ถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ชีวิตของมือที่สามมากกว่า ห้าสิบห้า ถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เขาพบว่า ชีวิต ไม่ประสบความสำเร็จเลยทั้งในด้านการงานและการเงินถ้ารวยอยู่ก็จะกลับมาจนถ้าสวยอยู่ก็จะกลับมาขี้เหร่นะครับ ไม่ว่าคุณจะเห็นว่าชีวิตของเขาตอนนี้ดียังไงแต่ชีวิต จะดิ่งลงเหวเสมอ ในท้ายที่สุดแล้ว นั่นหมายความแล้วครับหมายความว่าชีวิตของแฟนคุณวันนี้ถ้าเกิดว่าไปร่วมหอลงลงกับมือที่สามบั้นปลายชีวิตหรือในท้ายที่สุดแล้ว เขาพากันลงคูครับ นี่คือข่าวดีครับ แต่ ครูคมไม่มั่นใจว่าก่อนที่มือที่สามจะลงคูพวกเราเองจะแหกโค้งก่อนหรือเปล่าอันนี้ไม่มั่นใจนะครับ อันนี้ไม่มั่นใจครับ เพราะงั้นเนี่ย ก็มีการรีเสิร์ชพบว่านะครับ ห้าสิบห้าถึงเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของคนเป็นมือที่สามในท้ายที่สุดแล้ว ชีวิตล้มเหลวทั้งในด้านการงานการเงินสุขภาพนู่นนี่ต่างๆก็จะมีความย่ำแย่ลงไปด้วยครับ อันเกิดจากอะไรครับมันมีเหตุผลครับ คนเลือกที่จะเป็นมือที่สามของคนอื่นมันเกิดจากความบกพร่องของ จิตใต้สำนึกของตนเองคือคนมันมีปมอะไรบางอย่าง พ่อแม่ไม่รักพ่อแม่รักพี่มากคือมันมันมีหลายอย่างนะครับที่เขามีปมอยู่ภายใน และถ้าวันนี้คุณต้องการจัดการมือที่สาม นะครับ หนึ่งครับ คุณต้อง มีความเย็นครับ เย็นยังไงครับเข้าไปอยู่ในตู้เย็นหรือเปล่าบ้านะครับไม่ใช่ครับเย็นในที่นี้ก็เลยครับ เมื่อไหร่ก็ตามครับที่คุณเริ่มได้กลิ่นว่าเฮ้ยมันเริ่มมีมือที่สามอยู่ในความสัมพันธ์ คุณต้องเงียบไว้ก่อน อย่าเอะอะโวกเวกโวยวายครับ สิ่งที่คุณต้องทำก็เลยครับ คุณต้องเงียบไว้ก่อน มีหลายคนบอกว่าว่าเนี่ยใครมันจะไปเงียบได้ใครมันจะไปทนได้ ปรากฏว่าอะไรครับปรากฏว่า เก้าในสิบของคนร้อนครับ โดนทิ้ง คือแฟนเลือกที่จะหอบผ้าหอบผ่อนออกไปอยู่กับมือที่สามเลย เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเรารู้สึกว่าเออเนี่ยใครมันจะเงียบได้ใครมันจะทนได้ครับ คุณต้องมีความเย็น เมื่อไหร่ก็ตามแต่ครับที่คุณต้องดึงสติของตัวเองก่อนเออปัญหา ตอนนี้มันเกิดขึ้นแล้วนะ ซึ่ง เราจะไปบอกว่าไอ้อีกฝั่งเนี่ยมันไม่รู้จักพออีกฝั่งเนี่ยมันมันเลว มันไม่สามารถพูดได้ทีเดียวครับเพราะความรักความสัมพันธ์มันมีองค์ประกอบหลายอย่าง บางทีเราอาจจะมีกลิ่นปากกลิ่นตัว กลิ่นอวัยวะเพศ เราอาจจะเป็นคนพูดลบเนกาทีฟเราอาจจะเป็นคนที่แข็งกระด้างเราอาจจะเป็นคนไม่หวาน เขารู้สึกว่าเราเย็นชา มันอาจจะมีปัญหาเรื่องของการงานการเงินมันอาจจะมีปัญหาเรื่องของพ่อแม่ของเราไปพูดอะไร หรือต่อว่าอะไรเขาหรือเปล่าเราอาจจะมีพฤติกรรมอะไรก็ตามแต่ที่ทำโดยไม่ตั้งใจมาก่อนหน้านี้หรือเปล่า มันมีหลายเรื่องครับ คุณต้องมีความเย็นครับ แล้วคุณจะแก้ปัญหาได้เร็วกว่า ถ้าคุณมีความเย็นแล้วคุณจะดีดมือสามออกไปเนี่ยได้ง่ายกว่า ถ้าคุณมีความเย็น เพราะงั้นเนี่ยสิ่งที่คุณต้องทำคืออะไรครับ เงียบไว้ก่อนครับนะครับ สอง สิ่งที่เราต้องทำหลังจากนั้นคืออะไรครับ ความเงียบครับ เย็นไม่พอครับเงียบครับ คุณไม่ต้องเสียเวลานะครับไม่ต้องเสียเงินในการติด จี พี เอส ตามนะครับบางคนแหม มันออกไปแล้วเนี่ยมันออกจากจุดสตาร์ทไปแล้วฉันต้องตามเอ้าฮัลโหลอีเพื่อนนะอยู่ที่ไหนเนี่ยมึงเห็นมันหรือเปล่าเดี๋ยวกูขับรถตามนะครับเข้าโรงแรมไหนตรงไหนไป เกิดอะไรขึ้นครับ เสียเวลาไม่พอ คุณอาจจะต้องเสียประสาทไปด้วย เวลาที่คุณต้องฉันต้องจับไม่ได้คาหนังคาเขาคุณจับได้แล้วไงเรื่องนี้ ของคนที่พยายามแสดงตัวว่าเนี่ยฉันรู้แล้วว่าแกไปมีมือสามปรากฏว่าเขาเปิดตัวกันถาวร คุณอย่าลืมนะครับวันนี้คนแอบหลบหลบซ่อนซ่อนมีมือที่สามเขาไม่ยอมให้คุณรู้เพราะเขายังเกรงใจคุณอยู่ ที่เขาหลบหลบซ่อนซ่อนเขาไม่ยอมให้คุณรู้เพราะเขายังแคร์ความรู้สึกของคุณอยู่เขากลัวคุณเสียใจ แต่พอคุณไปเปิดตัวจ้าเอฉันเห็นแล้วเนี่ยแกอยู่ที่นี่สองต่อสองเลยเกิดอะไรขึ้นครับมันเกิดการเปิดตัว ไม่ต้องหลบหลบซ่อนๆคุณกำลังทำให้ แผนการของมือสามสำเร็จง่ายกว่า นะครับ เทคนิคสามครับเวลาคุณเงียบแล้ว แนะนำว่าคุณต้องมีที่ปรึกษาแต่อย่าไปปรึกษาเพื่อนนะครับ เพราะเพื่อนจะบอกให้คุณเลิกครับ เผลอๆถ้าเขากู้หนี้ยืมสินไว้ในชื่อคุณแล้วเวลาเขาเลิกคุณใช้จ่ายหนี้คนเดียว สามครับ คุณต้องมีความปั่นครับ ปั่นอะไร นะครับปั่นจักรยานหรือเปล่า ไม่ใช่นะครับ <laughs> คุณไม่ได้ไปออกกำลังกายที่ไหนนะครับ คุณต้องมีความปั่นเลยเวลาคุณเงียบเนี่ยคุณได้เปรียบสุด เพราะอะไรครับ ยกอย่างเช่น คุณถ่ายรูปคู่กันกับแฟน แล้วโพสต์ลงโซเชียลมีเดีย คุณอาจที่จะ เอาแฟนมาถ่ายรูปคู่กันกับลูก และโพสต์ลงโซเชียลมีเดีย คุณอาจจะเอาครอบครัวพ่อแม่ลูกนะครับพ่อตาแม่ยายพ่อผัวแม่ผัวต่างๆพวกนี้นะครับถ่ายรูปใหญ่ โพสต์ลงโซเชียลมีเดีย คุณจะถ่ายรูปนะครอบครัวที่กำลังสนุกสนานเฮฮาปาร์ตี้ลงโซเชียลมีเดีย และแฟนจะไม่กล้าปฏิเสธเวลาจะถ่ายรูปกับคุณเพราะอะไรครับเพราะเขายังหลบหลบซ่อนๆคุณอยู่ครับ เขายังแอบคุณอยู่ครับเขายังไม่อยากให้คุณรู้ครับ คุณว่าเกมนี้ใครได้เปรียบ เกมนี้ใครฉลาดกว่า เกมนี้ใครเหนือกว่า แต่ถ้าวันนี้ เอะอะโวกเวกโวยวายฉันรู้แล้วนะฉันจับได้แล้วเนี่ยแกไปแอบกันที่นั่นที่นี่ต่างๆพวกนี้ คุณเสียเปรียบสุดๆ แล้วเวลาคุณมีความปั่นแบบนี้ครับเวลาคุณโพสต์ลงโพสต์รูปลงโซเชียลครับ เวลามือที่สามมาเห็น เกิดอะไรขึ้น มือที่สามจะไม่พอใจแฟนของคุณอย่างยิ่งครับ และเขาจะเริ่มมีอาการประชดประชันกับแฟนคุณครับเขาจะเริ่มท้าบล็อกกัน เขาจะเริ่มท้าเลิกกัน เขาจะเริ่มที่จะ เถียงกัน เผลอๆเขาอาจจะบล็อกกันด้วยซ้ำไปเผลอๆเขาจะอาจจะถอยห่างกันด้วยซ้ำไปครับ เวลาคุณทำแบบนี้ครับ โดยที่คุณเอาเวลามานั่งตะไบเล็บสวยๆครับไม่ต้องเอาเวลาขับรถไปตามติด จี พี เอส ด้วยนั่นต่างๆให้มันเสียเวลาครับ คุณจะเลือกชนะแบบไหนอะ บางคนเลือกที่จะโพสต์ลงโซเชียลมีเดียเนี่ยอีนี่เนี่ยมันเลือกที่จะมาเป็นเอ่อเป็นน้อยของชาวบ้านนู่นนี่ต่างๆผัวที่ดีต้องไม่ใช่ผัวชาวบ้านโอ้ยโพสต์ประจานครับ แต่คุณอย่าลืมนะครับในขณะที่คุณโพสต์ประจานมือสามคุณก็โพสต์ประจานแฟนของคุณแล้วคุณก็โพสต์ประจานตัวเอง ชาวบ้านที่มาอ่านโพสต์คุณเขาไม่ได้สมสมน้ำหน้ามือสามหรอกครับเขาแค่รู้สึกขำด้วยซ้ำครับว่าคุณคือคนที่สามี ไม่เลือก ชาวบ้านไม่ได้มาเออเห็นดีเห็นงามกับคุณนะครับมาเห็นใจคุณนะครับ นะครับ สะบัดนิดหน่อยครับ มันต้องมีการเดินเกมกลยุทธ์ที่ฉลาด นะครับมันไม่ใช่การแบบโอ้ยนะครับไปทำอะไรหนักๆเหนื่อยๆหรือว่าไปพยายามที่จะพิสูจน์ตัวเองหรือว่าพยายามถามแฟนว่าทำไมต้องทำอย่างนั้นอย่างนี้ เสียเวลา นะครับ เสียเวลาครับ นักฟุตบอล มันยังต้องมีโค้ชเลยครับ มันต้องมีคนอยู่นอกสนามคนหนึ่งที่คอยบอกคุณว่าเออคุณต้องเลี้ยงลูกยังไง เพื่อจะชนะ ถูกไหม นักมวยขึ้นไปต่อยนะครับต่อยต่อยอยู่บนเวทีมันต้องมีพี่เลี้ยงมองอยู่ข้างล่างนะครับบอกว่าเอ้ยเหลี่ยมนี้มึงไม่ได้อันเนี้ยมึงกาดตกเห็นไหมครับมันต้องมีพี่เลี้ยงอยู่ข้างล่างครับ ถูกไหม เจ้าของบริษัท มันยังต้องมีที่ปรึกษาทางด้านบัญชีอยู่เลยครับ ว่าเออเนี่ยบัญชีหนึ่งสองสามสี่นี่จะต้องทำยังไงหนึ่งสองสามสี่ครับมันต้องมีพี่เลี้ยงครับ ถูกไหมครับ คุณไปเช็คได้เลยนะครับนักกีฬาทีมชาติที่ได้เหรียญทองทุกคน ต้องมีโค้ชส่วนตัวต้องมีพี่เลี้ยงส่วนตัว ไม่เคยมีคนไหนนะครับเออผมชนะได้ด้วยตัวของผมเองเนี่ยที่ผมซ้อมมาผมนึกเอาผมฝันเอาแล้วผมก็มาชนะไม่มีทางครับ นะครับทุกคนมีพี่เลี้ยงส่วนตัวเพราะอะไรครับคุณต้องมีที่ปรึกษาครับครูคมไม่ได้บอกว่าเออคุณจะต้องมาปรึกษาครูคมแต่ครูคมกำลังจะบอกว่า ปัญหาของคุณจะเหมือนกับแมลงสาบเกาะเสื้อแล้วก็สะบัด ถ้าคุณมีคนบอกคุณครับว่าเออคุณต้องทำอะไรบ้างมีคนคอยดูชั้นดูเชิงให้คุณครับ นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยนะครับถ้าคุณเป็นคนหนึ่งนะที่ชีวิตนี้เบื่อแล้วกับการต้องวิ่งไล่ตามคนอื่นแต่คุณต้องการให้คนอื่นเอาอกเอาใจคุณประคบประหงมคุณโทรหาคุณทักหาคุณมาหาคุณ ทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อคุณครูคมสอนไว้ในคอร์สสั่งจิตให้เขาเอาใจครับ จะเป็นการรวบรวมจิตวิทยาทั้งหมดในการทำให้คนเนี่ยเอาอกเอาใจคุณแต่เพียงผู้เดียวซึ่งคอร์สนี้เป็นการเรียนออนไลน์ผ่านคลิปวิดีโอทบทวนซ้ำได้ตลอดชีพและเข้าเรียนเวลาใดก็ได้นะครับราคาเต็มเนี่ยอยู่ที่ หกพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทครับทนไป นะครับถ้ายังเจ็บไม่พอทนไปครับ ถ้ายังปวดไม่ไม่พอทนไปถ้ายังเสียศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ไม่พอทนต่อไปครับ เมื่อคุณไม่ทำให้เขาต้องวิ่งไล่ตามคุณเอาอกเอาใจคุณ คุณก็ต้องทนต่อไปเพราะฉะนั้นเนี่ยคอร์สสั่งจิตให้เขาเอาใจนะครับฟังดีๆนะครับ ราคาเต็มเนี่ย หกพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทครับ โปรพิเศษเฉพาะ ไลฟ์นี้เท่านั้นครับราคาเต็ม หกพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทไม่ต้องจ่ายครับจ่ายเพียง เก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับนะครูคมรวบรวมสูตรทั้งหมด ในการทำให้คนเอาอกเอาใจคุณโดยจำกัดสิทธิพิเศษเฉพาะสิบท่านแรกครับที่ capture ไลฟ์นี้ครับนะส่งไปที่ ไลน์ แอด ที่ครูคมปักหมุดด้านล่างนะครับหรือว่า add ไลน์นะครับ at love underscore ตองเก้านะครับ capture ด่วนนะเฉพาะสิบท่านแรกนะครับถ้าคุณอยากได้สูตรเหล่านี้ทั้งหมดเลย